นี่คือตะขอที่เราจับไว้นะครับ ต่อไปก็ทาบไว้นะครับ ใช้ตรงนี้เกี่ยวไว้แบบนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับในคลิปนี้ก็พบกับผมอ้าย Fishing Moshi กับ channel ตกปลาเล็กๆของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมเองก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีการมัดชุดตะขอสำหรับมือใหม่นะครับหลังจากที่มีน้าๆหลายๆท่านนะครับบอกว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการมัดชุดตะขอที่ผมใช้นะครับผมว่าผมมัดแบบไหนยังไงนะครับเลือกอุปกรณ์แบบไหนบ้างนะครับเมย์ก็จะมาทำไว้ให้ในคลิปนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับแต่สำหรับน้าๆท่านใดที่มัดตะขอเป็นอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เลือกชุดตะขอเป็นอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าเข้ามาเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปมัดชุดตะขอนั้นนะครับผมเองก็ขอแจ้งนิดหน่อยนะครับผมขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับในวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับน้าๆหลายๆท่านก็ได้ข้อความมาหาผมนะครับว่าทำไมไม่ได้ลงคลิปตกปลานะครับในวันที่ 28 ที่ผ่านมานั้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ผมเองก็ไปตกปลากับคุณน้าทานนะครับเหมือนปกติเลยนะครับแต่ power bank ผมมีปัญหานะครับก็เลยถ่ายได้แค่2ชั่วโมงนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับก่อนที่เราจะไป มัดชุดตะขอกันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์กันคร่าวๆก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่ผมจะเลือกใช้นะครับผมก็เป็นตะกร้อนะครับตะกร้อเปล่าๆนะครับผมเป็นตะกร้อธรรมดานะครับเน้น ให้ตาตรงนี้นะครับมันทีๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางนี้นะครับผมจะเน้นให้มันเป็นสแตนเลสหรือว่าสลิงนะครับผมตรงกลางนี้นะครับที่เป็นเส้นนี้นะครับให้มันเป็นสลิงหรือว่าสแตนเลสนะครับเพราะแบบนี้มันจะดีมากกว่าและมันจะไม่เป็นสนิมนะครับผมที่เลือกใช้แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ผมก็ซื้อมาในราคา อันละ3บาทนะครับถ้านาๆท่านใดนะครับที่ไปเจอตะกร้อนะครับที่มันเป็นลูกปัดตรงนี้นะครับถ้านาๆท่านใดที่ไปเจอเป็นคริสตัลหรือว่าลูกปัดคริสตัลนะครับจะดีมากๆเลยนะครับผมเพราะมันจะไม่แตกง่ายและคงทนกว่านะครับผมในตัวนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นขนาดกลางเลยนะครับขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับขนาดนี้นะครับ นี่เลยนะครับมันจะมาพร้อมกับ ชุดลูกหมุนนะครับผมในราคา3บาทนะครับผมเราจะใช้ตัวนี้กันนะครับผมครับ ส่วนชุดตะขอนะครับผมตัวนี้ในคลิปนี้ผมเองก็จะใช้ตะขอที่จะใช้นะครับ จะใช้มัดก็เป็น ตะขอเบอร์7ครับผมเป็นตะขอธรรมดานะครับตะขอเบอร์7นะครับ อันละ1บาทนะครับตะขอธรรมดาเลยนะครับสำหรับน้าๆท่านใดที่มีทุนหรือว่าอยากจะใช้เป็นขอกามาขอจินุก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับแล้วแต่ละท่านเลยนะครับผมจะเอาแบบมีห่วงหรือไม่มีห่วงก็ได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้ครับสาย PE นะฮะ ผมเองนั้นเลือกใช้มัดชุดตะขอนะครับจะใช้สาย PE นะครับสาย PE ที่ผมใช้นั้นก็จะเป็นสาย PE 3.0 นะครับ นี่คือสาย PE 3.0 นะครับราคาขาย เมตรละ5บาทนะครับที่นี่ขายเมตรละ5บาทนะครับที่อื่นอาจจะราคาแตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ที่นี่ขายเมตรละ5บาทนะครับใช้ตัวนี้กันนะครับ เรามาเริ่มมัดตะขอกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าตะขอที่ผมมัดนะครับมันเป็นอะไรที่เล็กมากเลยนะครับผมก็จะจำลองตะขอให้มันใหญ่ขนาดนี้นี่คือตะขอนะครับผมก็จะจำลองตะขอนะครับว่าตัวนี้สมมุติว่าตัวนี้มันคือตะขอเบ็ดของเราแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือตะขอเบ็ดของเรานะครับนี่ครับมันใหญ่แล้วผมจะได้มันจะดูวิธีการที่ง่ายขึ้นด้วยนะครับนี่คือตะขอนะครับผมจะสมมุติว่าตัวนี้มันเป็นตะขอเบ็ดแล้วกันนะครับโอเคนะครับเพื่อง่ายต่อวิธีการดูนะครับ ส่วนวิธีการมัดนั้นนะครับ สมมุติว่าตัวนี้สมมุติเป็นสายเบ็ดนะครับนี่คือชุดตะขอนะครับโอเคนี่คือตะขอเบ็ดนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ จับขอเบ็ดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเอาสายเบ็ดเกี่ยวแบบนี้นะครับเอาวางไว้ทาบเลยนะครับเอาทาบติดกับตะขอเลย นี่นะครับเอาทาบติดกับตะขอแบบนี้เลยนะครับเอาทาบให้มันติดกันเลยนะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับทาบติดกับตะขอเลยนะครับ จากนั้นก็พับลงมาแบบนี้นะครับ พอพับลงมาได้แบบนี้นะครับ เราก็จับห่วงไว้นิดนึงนะครับให้มันมีห่วงหน่อยนึงนะครับอยู่ข้างบนนี่นะฮะ จับห่วงแบบนี้ไว้นะครับนี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับจับห่วงไว้แบบนี้โอเคนะครับต่อไปก็หมุนครับ หมุนจะหมุนประมาณ5รอบนะครับผม นี่นะครับ2 3 4 5นะครับตอนนี้หมุนประมาณ5รอบนะครับจะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเรา นำสายตัวนี้นะครับมาสอดไว้ที่รูข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับสอดเข้าไปให้มันทะลุเลยนะครับ สอดเข้าไปให้มันทะลุเลยนะครับ แบบนี้นะครับที่จริงแล้วแบบนี้นะครับผมก็เสร็จแล้วแต่สำหรับน้าท่านใดที่ต้องการความแข็งแรงเพิ่มเติมก็สามารถนำสายตรงนี้นะครับให้มันย้อนกลับคืนมานะครับให้มันย้อนกลับคืนมา ในช่องเสียบตรงช่องนี้อีกทีก็ได้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับแต่แล้วแต่เลยครับแต่นี่ผมจะทำให้แบบธรรมดาก่อนนะครับตอนนี้ เราก็จะดึงครับจากนั้นเราก็ดึงนะครับ เราก็ดึงทั้งสองด้านเลยนะครับเราก็ดึงทั้งสองด้านเลยนะครับ เราก็ปล่อยมือแล้วดึงทั้งสองด้านเลยนะครับปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราดึงทั้งสองด้านปุ๊บชุดตะขอเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือสายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับแน่นกิ๊ก แล้วก็สวยด้วยนะครับ นี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือวิธีการมัดตะขอแล้วนะครับครับเดี๋ยวเราจะไปมัดกับของจริงกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับครับชมกันเลย มาครับเดี๋ยวเรามามัดของจริงกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับ นี่คือตะขอที่เราจับไว้นะครับต่อไปก็ทาบไว้นะครับ ใช้ตรงนี้เกี่ยวไว้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ดึงสายตัวนี้มานะครับ ต่อไปก็หมุนครับผมหมุนไปเลย หมุนให้รอบเลยครับ ประมาณ 4-5 รอบ 1นะครับ 2ครับอุ้ย 3 4 5ขอ 6แล้วกัน 6นะฮะ เสร็จปุ๊บพอได้6รอบปุ๊บเนี่ยนะครับให้เอามือจับตรงนี้ไว้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะมีห่วงเล็กๆอยู่เนี่ยสังเกตไหมครับ จะมีห่วงเล็กๆอยู่นะครับให้เอาสายตัวนี้นะครับลอดเข้าในช่องนี้เลยนะครับ ลอดเข้าในช่องเล็กๆนี้เลยนะครับ ลอดเข้าไป อึ๊บนี่ตัวนี้ลอดได้แล้วนะครับ นี่ครับลอดได้แล้วนะครับ ถ้าอยากจะให้หนาแน่นนะครับให้เอามากลับให้กลับมา เสียบตรงนี้อีกรอบนึงนะครับผมแต่นี่ผมจะรวบรัดเลยนะครับนี่ครับพอใส่ปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการดึงนะครับ ดึงข้างบนแล้วก็ดึงข้างล่างด้วยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บนี่ฮะพอเราดึงเสร็จ ก็ดึงให้แน่นๆเลยครับ นี่ครับผมหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือที่มัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับผมควรจะให้เหลือประมาณขนาดนี้นะครับ เหลือเล็กๆหน่อยนะครับผมนี่ คือเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมจะเอาสอดห่วงตรงนี้แล้วก็มัดอีกทีก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดนะครับ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็แต่งชุดตะขอกันนะครับแล้วก็จะทิ้งไว้ราวๆทิ้งไว้ขนาดนี้นะครับ นี่นะครับประมาณสัก ไม่ยาวมากไม่สั้นมากนะครับขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตัด โอเค เสร็จแล้วนะครับผมเราจะได้ชุดตะขอมา2อันนะครับต่อไปเราจะมามัดใส่ตะกร้อกันนะครับผมอันนี้เรามามัดใส่ตะกร้อกันเลยนะครับนี่นะครับ คือตะกร้อนะครับนี่ก็เป็นตะกร้อเก่าของผมเองนะครับ นี่นะครับ เราจะมัดตะขอติ่งกันก่อนนะครับ ตะขอติ่งแล้วก็ขอสุดท้ายนะครับจะมัดตะขอติ่งกันก่อนนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปในช่องนี้เลย เข้าไปแล้วนะครับผมคราวนี้ก็กะระยะนะครับ ระยะตรงขอนะครับอยากให้ยาวเท่าไหร่นะครับก็วัดตามใจชอบเลยนะครับ ผมเองนั้นก็จะกะไว้ราวๆนี้นะครับ3นิ้วทาบนะครับผมเองจะกะไว้ราวๆนี้นะครับ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะฮะผมเองจะกะไว้ราวๆนี้นะครับ พอได้ระยะที่เราต้องการแล้ว ต่อไป เราก็หมุนครับ ทำเหมือนกับตอนมัดตะขอเลยครับผม จับตรงนี้ไว้ให้เป็นห่วงนิดนึงนะครับจับตรงนี้ไว้ปุ๊บ แล้วก็หมุน หมุน หมุน หมุนครับ เอาหลายๆรอบก็ได้ครับ นี่ครับหมุน หมุนครับหมุน โอเค ปุ๊บเราจะได้ตัวนี้มา เราเอาตัวนี้นะครับไปเสียบตรงรูที่เรามัดไว้ที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ เสียบตรงช่องแรกนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไป พอเสียบเข้าไปแล้ว เราก็จับสายที่เราเสียบไว้นะครับ พอจับสายที่เราเสียบไว้ปุ๊บคราวนี้แหละครับจุดสำคัญถ้าเราดึง มากดึงด้านนี้มากเกินไป สายก็จะยาวเกินนะครับ งั้นเราต้องดึงให้มันพอดีพอดีนะครับ ก็จะดึงสายนี้เข้ามามากหน่อย แล้วก็ดึงแบบนี้นะครับแล้วก็ขยับไปขยับมาขยับไปขยับมา แล้วก็ลูดตรงนี้จุ๊บ นี่นะครับแล้วก็นี้ก็ดึงไปเลยครับแรงๆกลับไปเลยครับเต็มที่ ดึงไปเลย ดึงไปเลยครับเต็มที่ฮะเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ราวๆความยาวของตรงนี้ก็จะอยู่ที่ นะครับ3นิ้ว นะครับ3นิ้วทาบนะครับ นะครับ3นิ้วทาบ เดี๋ยวเลยมานิดหน่อยครับไม่เป็นไรนะฮะ นะครับทีนี้ก็มัดขอบนกันครับผม ตะขอบนก็ทำเหมือนกับตะขอล่างเลยนะครับแบบเดียวกันเป๊ะ เสียบเข้าไป โอเค หลังจากเสียบเข้าไปแล้วก็กะระยะนะครับ เองจะกะระยะราวขนาดนี้นะครับผมจะไม่ให้เกินตัวนี้นะฮะ ทำหน่อยนะครับกะระยะได้แล้ว แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ มือจับตรงนี้ไว้เพื่อให้เป็นช่องสำหรับเรานะครับ ก็ หมุน หมุน แล้วก็หมุน พอ หมุนเสร็จแล้วนะครับพอหมุนได้ที่แล้วเราพอใจแล้ว โอเคแล้วก็เอาตรงนี้นะครับเสียบเข้าในช่องเลย เสียบเข้าในช่อง เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปในช่องนี้ แล้วก็จับสายบนไว้ แล้วคราวนี้ก็กะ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 แล้วก็ดึง นี่นะครับเห็นไหม แล้วก็บิดแน่นๆนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับมันจะเลยมานิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอแต่งสายแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผมก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับผมก็คือตะกร้อของเรานะครับที่เรามัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมสามารถกะระยะสั้นยาวได้นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับผม ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะครับส่วนตัวนี้ผมก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะครับ ต้นทุนในการทำนะครับตะกร้อตัวนี้นะครับผมซื้อมา3บาทนะครับผมพร้อมลูกหมุนนะครับนี่ผมซื้อตะกร้อตัวนี้มา3บาทนะครับ ส่วนตะขอนะครับผมซื้อมาอันละบาทนะครับรวมแล้วเป็น5บาท เป็น5บาทนะครับสาย PE ผมซื้อมา1เมตร5บาททำได้ประมาณ7ลูกนะครับ 7-8 ลูกนะครับเพราะฉะนั้นตีแล้วรวมๆแล้วต้นทุนตัวนี้นะครับอยู่ที่ราวๆ6บาทนะครับต่อ1ลูกถ้าเรามัดเองนะครับต้นทุนจะอยู่ที่6บาทนะครับต่อลูกนะครับ ถ้าเรามัดเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตะกร้อมัดเองนะครับ ครับผมก็สำหรับตะกร้อมัดเองก็หมดเสร็จแล้วนะครับส่วนวิธีเก็บนะครับ วิธีเก็บนะครับนาๆหลายๆท่าน คงจะรู้จุดนี้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับมือใหม่ก็อาจจะไม่รู้นะครับวิธีเก็บนะครับก็ต้องหาโฟมนะครับ หาโฟมมานะครับผมแล้วก็เอาตะกร้อของเราเนี่ยไป เกี่ยวไว้นะครับผมเกี่ยวกับโฟมไว้เลยนะครับถามว่าทำไมต้องเกี่ยวกับโฟมไว้เพราะว่า ตะขอชุดตะขอตัวนี้นะครับเวลามันทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยมันโดนปลาโดนตะขอโดนหญ้าโดน นู่นนี่นั่นนะครับผมมันจะเกิดคำว่า บินนะครับบินหรือว่าสึกหรอนะครับผมมันจะทำให้มันไม่คมนะครับเราก็จะอยากจะรักษาความคมของมันไว้ก็ต้อง เก็บมันไว้แบบนี้นะครับผมจะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เอาเกี่ยวกับโฟมเข้าเลยปึ๊ก นี่นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับโฟมเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือชุดตะกร้อของผมทั้งหมดนะครับก็มีอยู่แค่นี้เองครับ 6-7 ลูกนะครับ นี่นะครับใช้กันตลอดเลยนะครับก็เก็บไว้นะครับ หาชุดตะขอสักอันนึงนะครับไว้เก็บไว้แบบนี้จะรักษาความคมของชุดตะขอได้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชุดตะกร้อมัดเอง2ตะขอสไตล์ Fishing Moshi สำหรับมือใหม่โดยมือใหม่ครับผม เอาละครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ มัดชุดตะขอเองนะครับผมในต้นทุนแค่6บาทต่อ1ลูกนะครับผมพี่ๆนาๆท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ลองเอาไป ทดสอบไปลองมัดเองดูได้ที่บ้านนะครับผมนี่ก็เป็นสไตล์มือใหม่ตามสไตล์ Fishing Moshi เลยนะครับผมเองนั้นก็ตกปลาได้ไม่นานนะครับผมแต่อยากจะแบ่งปันสิ่งที่ผมรู้ อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับผมแม้บางครั้งไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารเทคนิคหรือว่าต่างๆนะครับผมเองก็เรียนรู้มาจากผู้ใหญ่อีกทีนึงนะครับผมก็ได้นาๆผู้ใหญ่หลายๆท่านในวงการให้คำแนะนำมาอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ Fishing Moshi ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมแต่ก่อนที่ผมเองจะจากลาท่านผู้ชมไปนั้นนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนให้การกดติดตามกด Subscribe ให้กับ Channel ตกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ช่องนี้เสมอมานะครับจนทำให้ Fishing Moshi มีทุกๆวันนี้ได้นะครับขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ แล้วเราไปเจอกันในทริปต่อไปครับผมสวัสดีครับ